ตลาดวันนี้คงคงเบี่ยงอยู่ฝั่งลงครับ แต่มันก็โอเคแล้ว เพราะว่าเรารอเราเราอยากได้สักประมาณพันสี่ต้นต้นพันสักพันสี่สิบพันสี่ยี่สิบแบบนั้น เพราะว่าต้านที่พันสี่หกสิบมันแข็งครับ ตอนนั้นเนี่ยถ้าพันสี่สามสิบเนี่ยแล้วเราไปคัดที่พันสี่เนี่ยถ้าเราซื้อพันสี่สามสิบบนล่างมันเท่ากันเราไม่อยากได้แบบนั้น ถ้าย่อลงมาสักพันสี่ยี่สิบพันสี่สิบเนี่ยเราโอเค เพราะว่าเรามองว่าเราเล่นเด้งเราไม่ได้มองขึ้นนะครับ เรามองเล่นเด้งกับแผนพันสี่หกสิบก็เลยถ้าย่อมาอย่างน่าสนใจ วันนี้ก็มองย่อแต่ก็ดีแล้วสอดคล้องกับแผนครับบวกอีกหน่อยวันจันทร์วันหยุดพรุ่งพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันศุกร์หยุดยาวความผันผวนมีวันนี้พรุ่งนี้ก็ยังผันผวนต่อก็ไม่เป็นไรก็ยังอยู่ในแผนที่เรามองครับเปลี่ยนนักลงทุนครับจริงๆภาพระยะกลางลงลึกกว่านี้นะครับแต่ว่าภาพระยะสั้นๆเนี่ยการที่มองแบบมองเด้งช่วงที่แบบเริ่มมีงบแบงก์ประกาศช่วงเนี้ยมีเด้งสั้นๆกลับไปหาพันสี่หกสิบแต่ผมมองว่าเราเรามองเด้งแค่นี้เองไม่ได้มองว่าจะข้ามไปพันห้านะครับก็เลยเป็นการซื้อเด้งครับพอซื้อเด้งเนี่ยก็ต้องขอเกี่ยงราคาหน่อยเพราะว่าถ้าซื้อพันสี่สามสิบไปขายพันสี่หกสิบมันมันใกล้ไปมันน้อยไป
อืม เราเข้าใจว่าไอ้คนที่มัน มันไม่รู้จักกันอาจจะหลงเชื่อแต่คำถามคือผมเชื่อว่าหน่วยงานของรัฐมันก็ select ได้ว่าไหนจริงไม่จริงทำไมอันไม่จริงมันไม่จับเลยหรือมันจับยากผมไม่เข้าใจนะ
อืม
ผมเคยไปถามพวกที่เล่นคอมพิวเตอร์นะ
ต้องมีคนร้องก่อนไหมอะไรเงี้ย
ผมเคยไปถามพวกที่เล่นคอมพิวเตอร์ตอนแรกผมไม่เข้าใจว่าจับยากจับไม่ได้
อืม
ไม่จริงนะผมไปถามพวกคอมพิวเตอร์เซียนๆหน่อยนะเขาบอกจับได้ถ้าจะทำแต่มันจะยุ่งหน่อย
ช่องทางโอนเงินก็จับได้อืม
อ่าคือคือช่องทางอะไรเขาบอกจับได้ทางทางทางไอทีก็จับได้แต่มันจะยุ่งหน่อย เออเขาใช้คำนี้เลยมันจะยุ่งหน่อยแต่จับถ้าเอาจริงๆก็ได้
อืม
แต่ทำไมไม่จับผมแปลกแปลกใจมากผมเห็นแคมเปญแล้วเอออ่ะกลับมาวันนี้มีหุ้นจะฝากท่านนักทุนเล่นเด้งไหม
อืม หรือแต่ไม่ได้บอกก็มาแถลงก็ได้
อะไรนะ
มามีครับมีมี คืออะไรคือคือจะบอกว่าถ้าถ้าแบบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามีจับแต่ว่าเขาไม่ได้แจ้งข่าวก็แถลงให้หน่อยให้รู้หน่อยก็ดีครับว่าเอามีจับนะแต่ว่า
เขาเขามีจับเขามีจับเขามีข่าวออกด้วยผมอ่านข่าวแต่มันน้อยเขามีจับอันนี้
อืมฮะ
จะบอกเขาไม่จับไม่ได้แต่มันน้อยอย่างเช่นหมื่นหนึ่งเนี่ยจับสักลายหนึ่งอะไรเงี้ยลายสองลายอย่างเงี้ยลองจับสักสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดูสิ แล้วกฎหมายแรงๆหน่อยนะ ผมว่าไม่มีหรอกมีมีอาจจะมีแต่น้อยลงเหมือนเหมือนตั้งด่านสุรา มีแต่น้อยลง นะแต่ถ้าไม่จับเนี่ยเขาก็ไม่กลัวกันไง
อ่ะ ได้ครับ ได้ฮะ
เออเขาก็ไม่กลัวกันจับเลยทำไมไม่จับ อืม อ่ะ
มา
มาต่อ
คุณแนะนำนะครับผมก็
หุ้นวันนี้เป็นไง
แต่ว่าตลาดดูไม่ค่อยดีแต่ว่าหุ้นแนะนำมันก็มีจริงๆก็มีโอบีก็หลายตัวอยู่นะเอาตัวแรกครับผมฮาน่าครับ
ใช่ดิเพราะเพราะเพราะหุ้นมันสิบมันพันพันพันหลักทรัพย์มันจะบอกไม่มีได้ไง อ่าว่าไง
อ่ะฮาตัวแรกตัวแรกฮาน่าครับผมฮาน่าเนี่ยกระโดดลงมาแรงเออกระโดดมาแรงเพราะว่าเขามีการเพิ่มทุน พี พี ประกาศแบบประกาศแบบ
ใช่
จะว่าเซอร์ไพรส์ก็ได้ คือเลยเลยราคาเลยกระโดดลงมาแรง แต่ข้อดีคือมันกระโดดลงมาหาราคา พี พี และ พี พี ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทครับ ก็ถ้ามองว่า
อืม
พี พี ห้าสิบเจ็ด บาท แล้วมีรายใหญ่เยอะแยะควักเงินจ่าย ห้าสิบเจ็ด บาทเนี่ย ก็ขอใช้ ห้าสิบเจ็ด บาทมันเป็นแนว cut loss ไปเลยครับ เพราะตรงเนี้ยห้าสิบแปด
อืม
บาทนิดๆ เอ่อ ราคา พี พี ห้าสิบเจ็ด บาท cut loss ใกล้มาก cut loss ใกล้มาก
อืม
ก็เลยมองว่าตัวแรกฮาน่าน่าสนใจครับ แต่ว่าแน่นอนเราไม่ได้มองว่าหุ้นจะขึ้น ดังนั้นเนี่ยฮาน่ามองซื้อแถวนี้ cut สัก ห้าสิบหก บาท ห้าสิบ target หกสิบสาม บาท ก็เล่นเป็นในกรอบเขา ก็เป็นตัวหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจอยู่สำหรับวันนี้ตัวแรกเป็นฮาน่าครับพี่เอกครับ
อ่ะ ตัวที่สองเชิญ
ตัวที่สองนะครับ อขอกลับไปลงกันครับ เอส พี อาร์ ซี เอส พี อาร์ ซีจริงๆแล้วเออสองตัวที่ผมให้นี่เล่นข่าวเซอร์ไพรส์ทั้งคู่นะครับ
ครับ
เอส พี อาร์ ซี เนี่ยมีหยุดมีหยุดมีหยุดซ่อม plant จะบอกว่าฉุกเฉินก็ได้หนึ่งตุลาแล้วก็น่าจะซ่อมเสร็จและประมาณประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ตุลาจะกลับมาซ่อมเสร็จราคาก็กระโดดลงมาเพราะว่าเหมือนจะซ่อม plant เป็นกรณีฉุกเฉิน แต่ว่าถ้าเราดูว่าเขาซ่อมหนึ่งตุลาเนี่ยหมายความว่างบ คิว สาม ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่ามันไปซ่อม
อืม
คิว สี่ ดังนั้นก็มองว่าอ่ะไม่หนึ่งที่ซ่อมไม่เกี่ยวกับ quarter สาม สองซ่อมเสร็จแล้วสามซึ่งเป็นหลักของผมก็คือทำ pattern ขาขึ้น Morning Star ก็เลยมองชอบ
ครับ
เอส พี อาร์ ซี ครับ ซื้อสักประมาณ แปดบาทยี่สิบ ถึง แปดบาทสามสิบ cut ถ้าหลุด เจ็ดบาทเก้าสิบห้า target ให้ เก้าบาทยี่สิบ ครับพี่เอกครับ
ครับ กลับมากลยุทธ์ตลาดวันนี้ครับ เปิดมาน่าจะลงก่อนอยู่แล้วครับ เชิญครับ
ลงมาก็ดีแล้วครับผมและที่จริงความผันผวนคงจะมีต่อทวนพรุ่งนี้ด้วยเพราะพรุ่งนี้ก็จะเป็นศุกร์ก่อนหยุดยาวเสาร์อาทิตย์จันทร์แล้วก็มองรับครับอ่ามองได้รับประมาณสักหนึ่งสี่สองศูนย์ หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ ถ้าหลุดพันสี่ไปค่อยเพ่นแต่ว่าไม่ได้เล่นไม่ได้เป็นลงทุนนะครับซื้อแถวนี้ไปขายสักพันสี่หกสิบประมาณนั้นเท่านั้นเองครับพี่เอกลงทุนครับ